มองดูวีรบุรุษเงียบจากป่าเขาต้นไม้ที่เรียกว่าคายมัดกั่ว คุณเคยรู้สึกปวดท้องแบบไม่สบาย หรือรู้สึกเหนื่อยล้าต่อเนื่องโดยไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ หยุดสักครู่แล้วคอมเมนต์ด้านล่างว่า คุณเคยลองสมุนไพรอะไรเพื่อช่วยระบบย่อยอาหารบ้างหรือยัง มาค้นหาคำตอบด้วยกัน เพราะบางทีคำตอบอาจอยู่ใกล้ตัวคุณในสวนป่าที่อยู่ไม่ไกล แล้วคายมัดกั่วคืออะไร และทำไมมันถึงถูกเปรียบเป็นเกราะป้องกันจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพ คายมัดกั่วหรือที่รู้จักกันในชื่อห่วงเลียนโอโร มาฮู หรือใบขมเป็นต้นไม้ขนาดเล็กที่มีลำต้นสูงประมาณ 510 เมตร มีใบสีเขียวมันวาว ดอกสีขาวเล็กๆ และผลสุกสีแดงสด มันเติบโตในป่าบนพื้นที่ภูเขาที่มีอากาศเย็นและชื้น ซึ่งเหมาะสมกับการเจริญเติบโตในพื้นที่ภาคใต้หรือภาคกลาง ต้นนี้อาจเติบโตได้แต่ช้ากว่าและใบจะบางลง เพราะอากาศร้อนทำให้ขาดพลังชีวิต สิ่งพิเศษคือทุกส่วนของต้นไม้ รากลำต้น ใบและผล มีสารที่มีคุณค่าอย่างอะลคาลอยด์โพลีฟีนอล ฟลาโวนอยด์ และกรดอินเทรี สารเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างรสขมอันเป็นเอกลักษณ์ แต่ยังเป็นอาวุธในการต่อสู้กับการอักเสบ และการเสื่อมสภาพในร่างกาย ต่อจากเรื่องราวของคายมัดกั่ว เพื่อนจากป่าเขาที่ช่วยให้ธนวัฒน์ในกรุงเทพกลับมามีสุขภาพดี วันนี้เราจะเจาะลึกถึงประโยชน์ที่มันมอบให้ โดยเฉพาะกับตับและระบบย่อยอาหาร คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมร่างกายรู้สึกเหนื่อยทั้งที่หลับเพียงพอ หรือทำไมท้องอืดทั้งที่ไม่ได้กินอะไรแปลก บางทีตับและลำไส้ของคุณอาจกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ มาสำรวจกันว่าคายมัดกั่วกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตสำหรับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร และคุณจะนำไปใช้ได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น คุณพร้อมหรือยัง คอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารหรือตับบ่อยไหม มาแชร์และเรียนรู้ไปด้วยกัน ประโยชน์ที่โดดเด่นของคายมัดกั่วต่อตับและระบบย่อยอาหารคายมัดกั่วไม่ใช่แค่สมุนไพรพื้นบ้าน แต่เป็นโรงงานชีวภาพที่เต็มไปด้วยสารที่มีคุณค่า ซึ่งได้รับการยอมรับจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มจากตับอวัยวะที่ทำงานหนักเพื่อขจัดสารพิษทุกวัน ตับของคุณต้องจัดการทุกอย่างตั้งแต่ไขมันในไก่ทอดที่คุณชอบ ไปจนถึงเบียร์ที่ดื่มในวันหยุด หรือแม้แต่ยาแก้ปวดที่คุณกินเมื่อเครียด แต่เมื่อตับทำงานหนักเกินไป มันจะสะสมสารพิษทำให้เกิดการอักเสบ และนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น ตับอักเสบ ตับไขมัน หรือแม้แต่นิ่วในถุงน้ำดี นี่คือช่วงที่คายมัดกั่วส่องแสง โพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ในใบและรากของคายมัดกั่วทำงานเหมือน นักรบต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์ตับจากการโจมตีของอนุมูลอิสระ สาเหตุหลักของการเสื่อมสภาพและการอักเสบเรื้อรัง การศึกษาในปี 2004 จากวารสาระการแพทย์ชีวภาพเชิงทดลอง พบว่าสารสกัดจากใบคายมัดกั่วลดความเสี่ยงของความเสียหายต่อเซลล์ในตับและเต้านมได้ถึง 30% ด้วยความสามารถในการยับยั้งการเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ นอกจากนี้อัลคาลอยด์ในต้นไม้ยังกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำดี ช่วยย่อยสลายไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเสี่ยงของนิ่วในถุงน้ำดี และปรับปรุงอาการตัวเหลือง คุณสามารถนึกภาพคายมัดกั่วเป็นเหมือนเครื่องกรองจากธรรมชาติ ช่วยให้ตับหายใจได้ง่ายขึ้น ทำให้ผิวพรรณสดใส และร่างกายเต็มไปด้วยพลังงาน สำหรับระบบย่อยอาหารคายมัดกั่วก็เป็นวีรบุรุษเช่นกัน รสขมอันเป็นเอกลักษณ์ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยและเอนไซม์ย่อยอาหาร ทำให้คุณกินได้อร่อยขึ้น และลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อในแอฟริกาตะวันตก ผู้คนใช้ชาใบคายมัดกั่วเพื่อรักษาอาการท้องเสีย เฉียบพลันและบิด ด้วยพลังต้านแบคทีเรียของสารอย่างเบอร์เบริน เบอร์เบรินไม่เพียงกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตราย เช่น E. โคไล แต่ยังช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ป้องกันอาการปวดท้องหรือท้องผูกเรื้อรัง นอกจากนี้คายมัดกั่วยังลดการอักเสบในเยื่อบุกระเพาะอาหาร ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่เป็นแผลในกระเพาะหรือกรดไหลย้อน คุณรู้หรือไม่ว่าในอินเดีย ผู้คนใช้ใบคายมัดกั่วเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนในระบบย่อยอาหารที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวาน ทำไมคายมัดกั่วถึงสำคัญในชีวิตสมัยใหม่ ลองนึกถึงวิถีชีวิตของเรา กินอาหารเร็ว นอนดึกและเครียดไม่หยุด นิสัยเหล่านี้ทำให้ตับและลำไส้เหนื่อยล้านำไปสู่ปัญหาอย่างท้องอืด เหนื่อยง่าย หรือแม้แต่โรคเรื้อรัง คายมัดกั่วไม่เพียงช่วยแก้ไขความเจ็บปวดเหล่านี้ แต่ยังมอบความสุขของร่างกายที่แข็งแรง คุณกินได้อร่อยขึ้น นอนหลับลึกขึ้น และรู้สึกเบาสบายทุกวัน นอกจากนี้มันเป็นวิธีแก้ปัญหาจากธรรมชาติที่เข้าถึงง่าย ไม่ต้องพึ่งยาแพงๆ หรือมีความเสี่ยงจากผลข้างเคียง คุณอยากลองวิธีการมีสุขภาพดี โดยไม่ต้องเสียเงินมากหรือไม่ คอมเมนต์เลยว่า คุณจะเลือกชาคายมัดกั่วหรือยาแผนตะวันตกเพื่อบำรุงตับ วิธีใช้คายมัดกั่วอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากคายมัดกั่ว คุณต้องทำอย่างถูกวิธี นี่คือคำแนะนำทีละขั้นตอน เลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพหาซื้อใบรากหรือลำต้นจากพื้นที่ภูเขาที่น่าเชื่อถือ เช่น เชียงใหม่ เชียงรายในประเทศไทย หากซื้อแบบแห้ง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อราหรือสิ่งสกปรกปนเปื้อน เตรียมวัตถุดิบ ล้างใบหรือรากให้สะอาดด้วยน้ำไหลเพื่อกำจัดฝุ่น หากใช้ใบสดเลือกใบสีเขียวเข้มที่ไม่เหี่ยวเหลือง สำหรับรากให้ขูดเปลือกด้านนอกออกเพื่อลดความขมที่มากเกินไป แปรรูปเพื่อบำรุงตับ ใช้ใบสด 1015 กรัม หรือใบแห้ง 5 ถึง 8 กรัม ต้มในน้ำ 1 ลิตร นาน 015 นาทีกรองน้ำแล้วแบ่งดื่ม 2 ครั้งหลังอาหารเช้าและเย็น วิธีนี้ช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำดีและขจัดสารพิษออกจากตับ ตรวจสอบ หลังจาก 5-7 วันหากปัสสาวะใสขึ้นและผิวเหลืองน้อยลง นั่นคือสัญญาณว่าตับกำลังฟื้นตัว แปรรูปเพื่อระบบย่อยอาหาร ใช้ใบสด 8-1-2 กรัมหั่นเล็กๆ ปรุงเป็นผักต้มกินกับข้าว หรือบดใบกับน้ำ 200 มล. กรองน้ำคั้น ดื่มก่อนอาหาร 30 นาที เพื่อกระตุ้นการย่อย ตรวจสอบ หากคุณรู้สึกท้องอืดน้อยลง และถ่ายปกติมากขึ้นหลัง 3 วัน นั่นคือสัญญาณที่ดี ข้อควรระวังสำคัญ เพราะลังคารลกสีอย่าใช้เกินขนาดมากกว่า 20 กรัมต่อวัน เพราะอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำหรือระคายเคืองกระเพาะอาหาร หากคุณกำลังใช้ยารักษาเบาหวานหรือความดันโลหิต ปรึกษาแพทย์เพื่อหลีกเลี่ยงการโต้ตอบของยา สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรควรระวัง เพราะยังไม่มีงานวิจัยเพียงพอเกี่ยวกับความปลอดภัย ตามการแพทย์แผนโบราณ คายมัดกั่วมีรสขม และคุณสมบัติเย็น เข้าสู่เส้นลมปราณของปอด กระเพาะอาหาร ตับ และไต หมายความว่ามันมีผลโดยตรงต่อระบบหายใจ ย่อยอาหาร ตับ และไต รสขมนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันกระตุ้นร่างกายให้หลั่งน้ำย่อย ช่วยให้การย่อยอาหารราบรื่นขึ้น พร้อมทั้งขจัดความร้อนและสารพิษที่สะสมจากอาหารที่กินทุกวัน ในการแพทย์สมัยใหม่ การศึกษาตั้งแต่ปี 2000 เช่นบทความในวารสารการแพทย์ชีวภาพเชิงทดลอง พบว่าใบคายมัดกั่วมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่ง ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมได้ถึง 30% ในกลุ่มทดลอง ไม่เพียงเท่านั้น โพลีฟีนอลในต้นไม้ยังปกป้องตับโดยการกำจัดอนุมูลอิสระตัวการร้ายที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนำไปสู่ตับแข็งหรือตับไขมัน ทำไมเราต้องใช้คายมัดกั่วในตอนนี้ ลองนึกดู ในชีวิตที่เร่งรีบในเมือง เราทรมานตับด้วยอาหารจานด่วนแอลกอฮอล์และความเครียด สิ่งเหล่านี้ทำให้เอนไซม์ตับพุ่งสูง นำไปสู่ความเหนื่อยล้า ผิวหมองคล้ำ หรือแม้แต่ความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง คายมัดกั่วแก้ไขความเจ็บปวดนั้นด้วยการช่วยให้ตับขจัดสารพิษตามธรรมชาติ ลดการอักเสบโดยไม่ต้องใช้สารเคมีรุนแรง มันมอบความสุขของร่างกายที่เบาสบาย นอนหลับดีขึ้น ผิวสว่างขึ้น และพลังงานที่เต็มเปี่ยมเพื่อตามฝัน คุณรู้หรือไม่ว่าในแอฟริกา แพทย์พื้นบ้านใช้มันเพื่อรักษาอาการท้องเสียเฉียบพลัน ช่วยคนนับพันให้รอดจากภาวะขาดดอน และในอินเดีย ใบคายมัดกั่วถูกต้มเป็นชา เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวาน นี่คือเหตุผลที่ถึงแม้จะอยู่ในเมือง คุณก็สามารถยืมพลังจากป่าเขาเพื่อปกป้องตัวเองได้ ตอนนี้มาพูดถึงวิธีทำความรู้จักกับคายมัดกั่วอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ก่อนอื่นคุณต้องตรวจสอบแหล่งที่มา เลือกต้นไม้สดจากพื้นที่ภูเขาที่น่าเชื่อถือ หลีกเลี่ยงของที่มีคุณภาพต่ำที่อาจปนเปื้อนสิ่งสกปรก ล้างให้สะอาดด้วยน้ำไหลเพื่อกำจัดฝุ่น สำหรับใบส่วนที่ใช้บ่อยที่สุด คุณสามารถใช้ใบสด 1020 กรัมหั่นเล็กๆ ต้มกับน้ำ 1 ลิตรนาน 15 นาที แล้วดื่มอุ่นๆ 2 ครั้งต่อวันหลังอาหาร วิธีนี้ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารได้ทันทีลดอาการท้องอืดใน 3-5 วัน หากใช้รากหรือลำต้นสำหรับปัญหาตับที่รุนแรงกว่า ใช้แบบแห้ง 10 กรัม แช่ในเหลาหรือต้มน้ำ แต่ต้องปรึกษาแพทย์ หากคุณกำลังใช้ยาแผนตะวันตก เพราะรสขมอาจเพิ่มผลของยาละลายเลือด วิธีตรวจสอบง่ายๆ หลังจากสัปดาห์แรกสังเกตอุจจาระและปัสสาวะ หากสะอาดขึ้นผิวเหลืองน้อยลง หมายความว่าตับกำลังหายใจได้ง่ายขึ้น และจำไว้ว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจ รวมกับการกินอาหารเบาๆ หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดร้อน เพื่อผลลัพธ์ที่ทวีคูณ คุณเห็นไหมว่าคายมัดกั่วไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ใช้ได้จริง และนำไปใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ ลองท้าทายตัวเอง สัปดาห์นี้ลองชงชาใบขมสักถ้วย และจดบันทึกสุขภาพ คุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อแชร์ แล้วเราจะมาคุยกันต่อในส่วนถัดไป เราได้เดินทางสำรวจคายมัดกั่วด้วยกัน จากสมุนไพรป่าสู่เพื่อนคู่ใจ เพื่อสุขภาพตับและระบบย่อยอาหาร ตอนนี้ถึงตาคุณที่จะลงมือทำ ลองท้าทายตัวเอง ในสัปดาห์นี้หาซื้อใบคายมัดกั่ว ชงชาสักถ้วย และจับคู่กับมื้ออาหารเพื่อสุขภาพ คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกเพื่อปกป้องตับของคุณ คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อแชร์แผนของคุณ และอย่าลืมกดถูกใจ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อน และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพต่อไป มาสร้างสุขภาพดีและมีความสุขด้วยกันทุกวัน